สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอเนี่ย ก็เป็นเรื่องธรรมกายอีกแล้ว ท่านผู้ชมเบื่ออย่าง นะครับถ้าเบื่อระดับไหนอย่าลืมเขียนนะใต้คลิปบอกด้วยเบื่อระดับไหนเบื่อระดับขั้นล่างสุดกลางแล้วก็สูงสุดแล้วนะบอกด้วย วันนี้ประเด็นที่จะมารายงานให้ทราบเรื่องของธรรมกายในขณะที่มีการเกาะติดกันมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของธรรมกายเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเฉพาะเรื่องของวัดแล้ว มันเริ่มเกี่ยวข้องกับกองกำลังติดอาวุธแล้วเดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งนะที่ผ่านมาก็ทำแยกต่างหากนะท่านผู้ชมจะได้ฟังง่ายๆไม่ต้องยาวมากนักยาวมากนักน่ารำคาญครับนะก็ตอนนี้คงเห็นแล้วผมเคยเรียนท่านผู้ชมว่าจะมีคนพยายามใช้พระเป็นเครื่องมือในการก่อสงครามกลางเมือง ตอนนี้มีการจับกลุ่มอาวุธได้เป็นจำนวนมากคงเป็นคำตอบละ มีการจะใช้พระเป็นเครื่องมือให้มาปะทะกันและเกิดภาพ การปะทะระหว่างพระกับทหารนะก็เกิดเห็นแล้วทุกคนได้เห็นแล้วและเป้าหมายหลักก็คือสงครามกลางเมืองและสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือการยึดทรัพย์ท่านผู้ชมเห็นแล้วก็มีกระบวนการยึดทรัพย์เกิดขึ้น การถูกยึดทรัพย์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเห็นไหมฮะถ้าเราจับหลักได้เราจะเห็นและปรากฏการณ์เหล่านี้มันจะเกิดบางคนถามว่าผมรู้ได้ไงคือเรามีหลักไง จะทำยุทธศาสตร์การเมืองก็ต้องมีหลักมีสถิติจะเห็นมันจะเกิดเหตุอย่างนี้พอมันเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมันต้องเกิดเหตุอย่างนี้มันมี step ในการทำงาน ในการเกิดเหตุเขาเรียกยุทธศาสตร์การเมืองนะครับเอาละมาดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนในเชิงปรากฏการณ์เนี่ย สาวบุรีรัมย์สุดทนนะธรรมกายปักรั้วฮุบที่ดินทำกิน ผืนสุดท้ายของครอบครัวศรีวลาบุกช่วยพบสร้างศูนย์ธรรมกายรุกป่าอีก64 ไร่ นะครับแล้วก็ ศาลธัญบุรีมีการจับกุมมีการแจ้งออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องของมูลนิธิธรรมกายเพิ่ม 127 หมายจับ โดยเฉพาะกรรมการของมูลนิธิวัดพระธรรมกาย นะครับ อีกเรื่องน่าสนใจก็คือว่าพอเกิดความรุนแรงเกิดขึ้น มีฝ่ายหนึ่งของธรรมกายออกไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาแก้ตัวแต่ธรรมกายสิ่งที่ตามมาก็คือทางวัดก็บอกว่าหยุดอย่าพูด นะฮะอย่าพูดไม่ใช่เป็นคนของวัดวัดไม่ได้ให้พูดพอพูดแพ้นะฮะ สิ่งที่ตามมาก็เกิดการแฉกันเอง ของ คน ผู้ที่ศรัทธาของธรรมกายลองไปฟังคลิปเสียงดูฮะว่าเขาพูดอะไรยังไงกัน
เอาเณรตากแดดร้อนเอาชาวบ้านมานู่นนี่นั่น นี่ยังไม่รวมเรื่องไอเพชรทองนะ คุณเชื่อไหมผมอะไปออกทีวีเถียงกับพี่ไอมาหลายรอบแต่เมื่อวันก่อนนะผมโทรไปหาแกนะ ฟังแกพูดผมก็ แกไม่ได้ร้องไห้นะแต่แกเหมือนมีสะอื้นเล็กๆอะ คือแกคงโดนคนวัดเล่นแกหนักจริงๆอะ มันเป็นเรื่องประหลาดฮะคนพวกเนี้ยใส่ผมบวชผมก็เจอ พวกมึงให้ไปพูดนะไม่พูด จะต้องส่งแทนไปพูดไปพูดเองพูดดีก็เสมอตัวพูดไม่ถูกหูแม่งก็ด่ายังกับหมูกับหมา อันนี้สมัยผมบวชธรรมยุทธ์นะฮะอย่ารู้เลยผมบวชวัดไหนแต่นั่นแหละนะไอ้บรรดาพระคงพระครูเจ้าคงเจ้าคุณอ่ะมาพูดเองไม่พูดหรอกเนี่ยมาส่งเด็กอย่างเราออกมารับหน้า พูดดีเสมอตัวเขาไม่เคยชมหรอกแต่พูดผิดหูนะเขาด่าเหมือนกันฮะกรณีพี่ไอเนี่ยน่าสงสาร พี่ไออ่ะภูมิทำไม่เยอะ แต่ความศรัทธาเกินร้อยพี่ไอเพชรทองนะคนที่ออกทีวีสู้กับปุ๋ยบุดด้าเบส แล้วก็ แต่เกินร้อยศรัทธาเกินร้อยแต่ ความรู้ทางธรรมอาจจะยังไม่เท่าไหร่ คือพระ ปัญหาคือพูดอาจจะไม่ถูกหูถูกใจบางคนเขาก็ใส่ร้ายแกพูดตรงๆคนข้างในแหละใส่ร้ายว่าแกเป็นไส้ศึกมั่งรับจ้างมามั่งทำให้ภาพลักษณ์ธรรมกายเสียหายเอาก็ทำไมก็สนิทวงไม่ออกมา สนิทวงหรือยายรองโคศกหรือใครก็ออกมาสิแต่คิดว่าตัวเองพูดดีอ่ะก็ออกมา หลวงพ่อทัตตะก็ได้ออกมาเจ้าคุณสุธาออกมาเจ้าคุณภูเบศออกมาใครพูดดีออกมาสิสนิทวงสนิทแวง ไม่ออกมาไง คนอื่นเขาออกมาก็ไปว่าเขาแล้วผมบอกเลยนะพี่ไอเนี่ยผมเชื่อเลยว่าแกก็เหมือนติ่งเกาหลีอ่ะแต่นี่ก็เป็นติ่งธรรมชโยอ่ะคุณเข้าใจไหมแกก็รักแกก็ศรัทธาจะยังไงแกก็รักของแกคุณจะไปเอายังไงคุณจะไปเอานิยมนิยายอะไรกับแกอย่าหาว่าผม defend พี่ไอเลยแต่หลังจากโทรไปคุยเป็นการส่วนตัวก็สงสารเพราะว่าจริงอยู่ผมเคยเถียงกับแกออกทีวีมา 2-3 รอบเนี่ยแต่ผมไม่เคยนึกเกลียดอะไรกันเลยนะเราก็คุยกัน ประดุจดังคนรู้จักเป็นเหมือนพี่น้องให้ความเคารพแกคนหนึ่งเพราะเห็นใจในสิ่งที่แกเป็น แต่พอมาถึงจุดเนี้ย วัดก็แอนดอนก็ลอยแพไอเพชรทองแล้วก็ด่าเขาเสียหายผมบอกคุณเป็นคนอย่างนี้เหรอ หรืออย่างกรณีสนิทวงศ์เนี่ยนั่นก็เลว เป็นพระที่เลวเหี้ยๆผมพูดได้เต็มปากเลยอย่างที่ผูกคอตายอ่ะคุณพูดได้ยังไงว่าไม่เกี่ยวกับวัด ไม่ใช่ผมเชื่อมติชนนะผมตามอยู่ในเฟซที่เขาโพสต์อย่างนี้จริงๆว่าการตายของลุงคนนี้ไม่เกี่ยวกับเรา ไม่ใช่ศิษย์วัดพระธรรมกายโอ้โหผมฟังแล้วผม คือพูดง่ายๆคนเราอ่ะ มันต้องรับผิดชอบ คือรับทั้งผิดรับทั้งชอบ แต่สันดานคนพวกนี้มันจะรับแต่ชอบไม่เคยรับคิดจะรับผิด ไอ้สันดานคนพวกนี้ที่อยู่กันอยู่ในวงเวียนที่อยู่ในห้อง control room หัสวรรค์ไอ้มหาสมพรอะไรพวกนั้นน่ะ ผมบอกเลยคนพวกนี้ มันเอาแต่ชอบมันไม่คิดจะรับผิดสันดานมันไม่คิดจะรับผิดเวลาเกิดอะไรขึ้น ยนตลอด
เรื่องของธรรมกายนะครับ คงอีกยาวอ่ะ go so big นะจริงๆก็เหลืออีก2ขั้นตอนไม่ยากหรอกจริงๆมันดูมันเหมือนจะการคือเจ้าที่กำลังดำเนินการในฝ่ายนอกอยู่ ในแก้ปัญหาเรื่องของขบวนการที่จะ นำพระบุกเข้ามากรุงเทพมหานครกำลังกวาดล้างแล้วดูรายชื่อ ให้รายงานตัว300กว่าคนมีการเข้าไปตรวจภายในวัดนำโดยเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเข้าไปตรวจภายในวัดนะครับ ดำเนินการในเรื่องของ การให้รายงานตัวมีแอดมิน ของวัดเนี่ยรับจ้างมาเนี่ยที่มีการผู้ต้องหาให้การรับสารภาพรับจ้างมาในการมาโจมตีในการมากุข่าวอันนี้ก็โดนดำเนินคดีอีกคดีหนึ่ง นะรวมทั้งหมดนะครับตอนนี้คดีธรรมกายเลยเงียบคดีในโซเชียลมีเดียเรื่องของธรรมกายเลยเงียบลงในการกุข่าวเรื่องของศาสนาพุทธศาสนาอิสลามจะมาลบกันยุกันเนี่ยนะฮะ สถานการณ์ก็เลยเบาบางลง พอเบาบางลงเสร็จ สิ่งที่ตามมาคืออะไรนะครับ สิ่งที่ตามมาคือมาตรการดำเนินการถ้าเจ้าที่ก็ทำอะไรเขากำลังดำเนินการกวาดล้าง กลุ่มกระบวนการกองกำลังติดอาวุธนะที่เกี่ยวข้อง นะกับอดีตที่ผ่านมาในปี 2553 เนี่ยจนเป็นที่มาของจับกลุ่มอาวุธของโกตีนี่แหละ นะบางคนบอกเอ้ยถอยจากวัดทำไงโวยวายกันเป็นแถวเนี่ย ปาหีจำได้ไหมฮะผมเรียนท่านผู้ชมยังไม่จบหรอกเขามีแผนในการจะทำก็บอกถอยเพื่อรุก ถอยแล้วเขาไปลุกจับพวกนี้ ในวัดเขาก็ยังทำอยู่ นะถอนกำลังออกเฉยๆนะแล้วก็เขาก็ดำเนินคดีตามกฎหมายใช้หลักนิติรัฐ ใช้หลักศาสนานำการเมืองแล้วก็ใช้หลักนิติรัฐในการดำเนินการกับกลุ่มผู้ที่เป็นกองกำลังติดอาวุธและใช้หลักนิติรัฐดำเนินการตรวจสอบพระที่เป็นเครือข่ายระดมพระออกมาทั้งหมด 10,000 รูปที่จะมาชุมนุมและเขายึดทำเนียบรัฐบาล เห็นไหมฮะเขามีหลักในการทำพอเขามีหลักในการทำเสร็จเรียบร้อยผลที่ออกมาก็เลยจับกลุ่มอาวุธได้เป็นจำนวนมากนะครับเรื่องนี้ ถึงจุดไคลแม็กซ์จะไปอยู่ที่ไหนไคลแม็กซ์คือการดำเนินการ กับกลุ่มแกนนำของพระทั้งหมด13รูป จากนั้นก็เข้าสู่การเข้า ยึดเมือง จะยึดยังไงวิธีไหนอะไรไงนะมาโปรดติดตามตอนต่อไป นะเรื่องของธรรมกายยังไม่จบบางคนจบแน่นอนบอกโอ้ยจบแล้วอีก7วัน3วัน ผมเรียนนี่ยังไม่จบ มันยังอีกยาวมันยัง go so big อยู่มันยังไปอีกไกลฮะ มันยังไปกันใหญ่อยู่นะฮะมันยังเกี่ยวข้องบอกจะยกเลิกม.44 แล้วผมว่ายังไม่ยกเลิกหรอกพอยกเลิกเสร็จความชอบธรรมก็ไม่เกิด นะฮะตอนนี้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมเอาล่ะใจเย็นๆนะฮะผมมั่นใจว่า รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เขาจะแก้ไขปัญหาได้ เราผู้ชมก็ชมไปแต่ดูกลยุทธ์ที่เขาเดินเนี่ยเขาเดินมาอย่าง นิ่มนวลสุขุมใจเย็น ใช้สติปัญญานำการเมือง แน่อันนี้น่าคิดขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แดนร้อนร้อนมาถึงนครสลับเดเม กาทอแสงเรืองอารามชายงามตาในนภาสลับจากอัมพร แดนร้อนร้อนเมื่อทินนครจะลาโลกไป ไกล ยามนี้จางต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้จินนกร แดนร้อนร้อนเมื่อทินนครจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม Tis sundown, the golden sun turns the blue sea. Prince the hill and goes the plum tree. Happy be my love at sundown. Tis sundown, the multicolored dancing sunbeam, bright shines on in my heart's dream of the one I love at sundown. The birds come to the net, a P C P and Q. The white world sings to rest, and so do I answer you. To sundown is when the sings the sun comes twilight. There is done a grease the cure night. Happy be my love at sundown. โอ้ยามเย็นจบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ยามไร้ความสว่าง ห่างเช่นก่อน ยามเราฉันจะจร จากกันไป
สวัสดีค่ะ เทย่าพิชายาเจียมกิจวัฒนาค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ ช่อง Vihok News ค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ฝากติดตามคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ